สวัสดีทุกคนนะ วันนี้นะ ผมจะมาแจก add-on อันนี้นะ add-on ที่เหมาะกับเอาไว้เล่นเอาชีวิตรอดนะครับ add-on นี้ก็คือสมมุตินะ เรามีเก้าอี้อันนึงใช่ไหมครับเก้าอี้งูๆอันไหนก็ได้สักอันนึง นะ โอ้แค่บันไดนี่แหละครับ โอเคเนาะทำบันไดแบบนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับดูนะ ดูความพิเศษของมอดนี้เอา เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มันไม่เห็น นี่ครับเรานั่งแล้วครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเราจะลองปรับดูนะเดี๋ยวเราต้องรอหน่อยนะเพราะว่าเครื่องผมช้า นั่งแล้วไปดูกัน ปรับนี่เลย มุมมองนี้ นี่ มันก็นั่งแบบนี้แหละครับมันก็ไม่ได้แบบนั้น โอเคนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวปรับมุมมองก่อน ต่อไปจะเป็นเรื่องการเข้าพวกเข้าสิงซอกๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวนี้ผมขอ เดี๋ยวผมขอใส่ไฟไปด้วยนะครับอันนี้ไฟเดี๋ยวผมอาจจะได้แจกนะพวกไฟเรนโบว์อ่ะถ้าคราวหน้านะผมอาจจะได้แจก โอเค เดี๋ยวจากนั้น ให้เราไป หา อันนี้ เอา อันนี้ แล้วก็ สลับ ไม่ สลับถูกละ สลับมาหนึ่ง จากนั้นให้เรามาทางนี้ ไม่อะไร นี่ อันนี้ก็คือเดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมวางบล็อกเสร็จนะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือบล็อกที่เราสามารถเข้าได้นะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องทำอะไรครับเข้าได้ใช่ไหมครับ นี่ครับพอเรากดอย่างนี้นะครับ ให้เราหันหน้าลงนะเราก็กดนี่กดปุ่มชิป นี่มันจะเป็นการนั่งใช่ไหมครับแล้วถามว่าเราจะคานตรงนี้ยังไง อ๋อง่ายๆนะถ้าเรากดเดินหน้าครับมันจะเป็นเนี่ยคุณกำลังคานอยู่ครับ นี่เป็นไงอะครับ คุณกำลังคาน เดี๋ยวให้ดูครับ นี่อาจจะคลานยากหน่อยนะนี่ โอเคครับ ถ้ามีคนถามว่าแล้วช่องเล็กๆนั้นจะผ่านยังไงเหรอครับ อ๋อแน่นอนครับ กดกระโดดครับ กดกระโดดครับ เดี๋ยวผมมาแบบนี้ดูก่อนนะ กดกระโดดนะครับนี่ เป็นไงครับ นี่เราคานอยู่ครับเนี่ย ไป นี่ เราสามารถทำ ห้องแบบไหนก็ได้นะทุกคน ถ้าทุกคนเบื่อการทำถ้าทุกคนอยากจะออกทุกคนกดย่อนะ ถ้าทุกคนอยากจะทำนะทุกคนอย่าลืมนะให้เรากดนี่ให้เรามองมันด้านล่างแล้วก็กดตรงนี้ กดปุ่มย่อปุ๊บท่านั่ง เสร็จปุ๊บกดเดินก็จะเป็นการย่องกดกระโดดก็จะเป็นการคลานนะครับ ถ้าอยากจะให้มันเป็นถ้าเราอยากจะสลับก็สลับได้นะครับ เห็นเขาถามมาว่ากดปุ่มกดตรงนี้ค้างไว้ทำไมอ๋อมันเพิ่มความเร็วครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับมันเพิ่มความเร็วเห็นไหม เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับเดี๋ยวผมต้องเล็งก่อน ได้ละเล็ง มันก็จะประมาณนั้นโอ้ยติด กัน มันก็จะประมาณนั้นแหละนะครับ add-on นี้ที่ผมจะแจกนะครับเดี๋ยวผมจะแจกแล้วนะครับเดี๋ยว รอผมแป๊บนึง โอเคเดี๋ยวถ้าทุกคนจะกลับไปเหมือนเดิมทุกคนอย่าลืมกดย่อนะกลับมาเหมือนเดิมละ โอเคนะ add-on นี้ก็จะเป็น add-on ที่เราสามารถคลานได้นะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากเลย โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปสอนลงกันเลยนะครับ